สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าคนที่เรียนภาษาสวีเดนอยู่ ก็อาจจะไปเจอคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับการที่เราจะมีการวางแผนให้กับชีวิตตัวเองในปีใหม่นี้ว่าเราจะเป็นคนยังไงนะคะ ดีกว่าปีที่แล้วยังไงทำอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วยังไงนะคะคำนี้นะคะก็จะเป็นคำที่ทุกภาษาทั่วโลกเขาก็จะมีเหมือนกันนะคะ ส่วนในภาษาสวีเดนนั้นคำนี้เขาเรียกว่า Nyårslöfte Nyårslöfte อันนี้นะคะแปลว่าการที่เราให้คำมั่นสัญญานะคะว่าเราจะทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมในปีใหม่นะคะในปีใหม่นะคะหรือมีการบิ้วอารมณ์ตัวเองว่าเราจะทำอะไรให้ดีกว่าเดิมจากเป็นปีใหม่นะคะอาทิเช่นว่าปีที่แล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเอง ปีใหม่นี้เราอ่ะอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนหลายๆคนพวกเรื่องลดความอ้วนนะคะเรื่องดูแลสุขภาพ เรื่องการที่เลิกบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีกันนะคะก็ลองดูค่ะว่าคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าอะไรนะคะสำหรับคนที่ยังพูดภาษาสวีเดนไม่ได้ และตั้งเป้าหมายว่าปีใหม่นี้ฉันจะอยากพูดภาษาสวีเดนให้ดีขึ้นได้นะคะฉันอยากจะสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ครูบี่บี๋เองก็สอนภาษาสวีเดนให้กับคนไทยเหมือนกันนะคะที่อยากจะพูดภาษาสวีเดนได้ คนไทยหลายคนนั้นนะคะมีความเก่งในตัวเองอยู่นะคะเพียงแต่ว่าไม่กล้าพูดภาษาสวีเดนครูบี่บี๋เองค่ะจะเป็นคนที่จะมาช่วยสอนให้คุณกล้าพูดภาษาสวีเดนค่ะเรามาลองพูดไปด้วยกันนะคะการที่เรากล้าพูดผิดและเราก็เรียนรู้ที่จะพูดคำที่ถูกต้องนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะคะเราจะไม่พูดผิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำๆเรื่อยๆนะคะก็ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากเรียนกับครูบี่บี๋นะคะก็กด ไลน์ แอด แอด ครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะทักเข้ามานะคะแอดมินจะได้แนะนำนะคะคอร์สที่เราจะเปิดสอนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วมาเจอกันในคลาสนะคะสนุกแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ